ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ความจริง พ่อก็มีปัญหา เกี่ยวกับการอัดเสียง เพราะว่าอัดไปแล้วคนงานก็บอกว่า มันหายไป ก็ไม่ทราบว่ามันหายไปได้ยังไงพอก็อัดเข้าไปในเครื่องแต่เครื่องมันก็อาจจะมี อะไรที่ขัดข้อง ก็เลยต้องอัดใหม่กระนั้นก็ตาม พ่อก็พร้อมที่จะอัดเพื่อจะให้พี่น้องได้มีโอกาส ได้ รำพึงพระวาจาของพระเป็นเจ้าพร้อมกัน แล้วก็ถามว่าอีกนานไหมที่พ่อจะเลิก ที่จะอัด ก็ยังตอบไม่ได้ เพราะว่าถ้าหากไม่มีคนฟังพ่อก็คงจะเลิก แต่ถ้ามีคนฟังสักคนสองคน สามคน และนำไปปฏิบัติพ่อก็คิดว่า มันคุ้มแสนคุ้มแล้วล่ะพี่น้อง ฉะนั้นก็ ถ้าสมมุติว่า ไม่มีการรำพึงอีก ก็เพราะไม่มีคนฟังก็ไม่ทราบว่าจะว่ายังไง แต่คิดว่า พี่น้องของเราก็ยังมีเหลืออยู่บ้าง วันนี้ก็มีสองเรื่องที่จะคุย เรื่องแรกนั้น นักบุญเปาโลก็บอกว่าผู้ที่หว่านเมล็ดพืชเพียงเล็กน้อยก็เก็บเกี่ยวเพียงเล็กน้อยผู้ที่หว่านเมล็ดพืชมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มาก อันนี้พูดถึงทั้งดีและชั่วนะพี่น้องคนที่ทำดีไว้เยอะเนี่ยก็จะได้เก็บเกี่ยวเยอะ ในด้านความดีนะครับแต่คนที่ทำความชั่วไว้เยอะเนี่ย ก็จะได้เก็บเกี่ยวความชั่วไว้เยอะเหมือนกัน และก็ผู้ที่จะตัดสินก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าเอง ฉะนั้นกฎของพระเป็นเจ้าก็คือว่า เราต้องให้ ด้วยใจยินดีแล้วก็กฎอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องรู้ด้วยก็คือว่า เราก็จะ เราหว่านอย่างไรเราก็จะเก็บเกี่ยวอย่างนั้น แม้บางทีจะมีมดมีแมลงมีอะไรมา ทำลายพืชของเราแบบเมื่อเช้านี้ผ่านไปไปหมู่บ้านหนึ่งเขาก็บอกว่ามีหอยเชอรี่ ก็พยายามที่จะเปลี่ยนหอยเชอรี่เป็น อาหารบางคนบอกมันก็ดีอย่างหนึ่งพี่น้องแต่ว่าโดยทั่วไปแล้ว เราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เราหว่านไว้จริงไหมพี่น้อง เคยมีเรื่องของ คนคนหนึ่งที่ขึ้นแท็กซี่ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถูกคนที่ ขึ้นแท็กซี่เนี่ยถูกจับว่าเป็นอาชญากร แล้วก็ก็มีการประโฆษณาขอให้ใครที่รู้เบาะแสกรุณาแจ้งให้ทราบ ก็ปรากฏว่ามีคนขับแท็กซี่คนนี้แหละที่ไปแจ้งตำรวจ แล้วก็ ที่แจ้งตำรวจก็เพราะว่าเขาออกมาจากการปล้น แล้วก็ในวันนั้นเขาหาตังค์ให้ไม่ได้เขาก็เอายี่สิบห้าตังค์ใส่ในมือของคนขับแท็กซี่เขาก็ดูหน้าดูตาคนนี้แล้วเขาบอกแหมเขาจำจนตายเพราะที่ไหนบ้างไม่เคยมีใครหรอกที่จะให้เงินยี่สิบห้าตังค์ แล้วก็วันนั้นที่เขาถูกเรียกขึ้นสถานีตำรวจเขาก็บอกนี่ไง คนนี้แหละผมจำได้เพราะว่า วันที่ผมส่งเขาเนี่ยผมส่งเขาตรงนี้เองหมู่บ้านนี้แล้วเขาก็ให้ผมยี่สิบห้าตังค์ผมจำได้ ติดตาทีเดียว สิ่งนี้พอพอจะทำให้เราได้เห็นว่า สิ่งที่ใครคนหนึ่งทำไปเนี่ย อาจจะ ไม่ถูกจับทันทีถูกจับทีหลัง แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดลงไปก็คือว่ามโนธรรมของเขาเนี่ยถูก ลงโทษอย่างแรงแล้ว ทำให้เขาขาดความสุข ถ้าหากว่าเขาไปหว่านความชั่วร้ายไว้ ตรงกันข้ามถ้าหากเขาหว่านความดีไว้เนี่ย แม้เขาจะไม่ได้รับ การรับรู้จากคนอื่น คนอื่นไม่เห็นไม่ชมเชยหรือไม่เห็นคุณค่า แต่เขาได้รับรางวัลแล้วคือความความสงบใจ และยิ่งร้ายกว่านั้นอีกในวันพิพากษาพวกเราเองก็คงจะต้องอยากจะได้วันนั้นล่ะพี่น้องที่เราปราศจากบาปหรือมีบาปน้อยและมีบุญกุศลมาก ฉะนั้นขอให้เราได้ขยันทำงาน ในด้านฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับ ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็บอกว่า พระเยซูเจ้าตรัสกับสารสินว่าจงระวังอย่าปฏิบัติศาสนกิจต่อหน้ามนุษย์เพื่ออวดคนอื่น นี่พระองค์เตือนนักเตือนหนา ไม่ให้ทำบุญทำทานเพื่อเอาหน้าไม่ให้สวดภาวนาเพื่อให้คนอื่นเห็นเพื่อจะได้หน้า หรือว่า ไม่ให้ ทำสิ่งใดๆในชีวิตของเราเนี่ย โดยมีเป้าหมายเพื่อจะได้รับการยกยอ เพราะ ผู้ที่ จะให้รางวัลแก่เรานั้นก็คือพระเป็นเจ้า ไม่ใช่มนุษย์ ส่วนมนุษย์เรานั้นเป็นคนที่พิถีพิถัน เอาหน้า ทำบุญก็เอาหน้า แต่งตัวก็พยายามที่จะปกปิดฐานะของตนเองบางที ว่าคนอื่นมีฉันก็มีทั้งๆที่บางทีก็ต้องไปยืมเงินคนอื่นมาเพื่อซื้อชุดหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย พูดถึงเรื่องแต่งตัวพ่อก็อยากจะบอกว่าพี่น้องเอ้ยสังคมทุกวันนี้ มันเป็นสังคมที่ ไม่มี มโนธรรมในการตัดสินว่าควรจะแต่งชุดอะไรเมื่อไหร่อย่างไร นะครับบางที เดินกลางถนนก็ใส่ชุดนอนก็มี บางทีขึ้นเครื่องบินก็ใส่ชุด อะไรก็ไม่รู้ คือเขาไม่ให้เกียรติแก่คนที่ เดินทางไปกับเขาเลยอ่ะอันนี้พ่อก็คิดว่า บางทีเขาต้องการที่จะเอาหน้าว่าเขานั่นแต่งตัวทันสมัย แล้วก็ เขาไม่แคร์ความรู้สึกของใครทั้งนั้นแหละ มันจะดีชั่วมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นที่จะ ที่จะมาตัดสิน เขาก็เลยทำเหมือนกับว่าเขาอยู่ในทะเลทรายพี่น้อง เหมือนกับอูฐที่อยู่ทะเลทรายไม่แคร์อะไรเลย ฉะนั้นในเรื่องนี้บางทีเราก็ต้องดูนะพี่น้องว่า เราไม่ ทำอะไรเพื่ออวดคนอื่น เราไม่ต้องทำบุญเอาหน้าเราไม่ต้อง เสแสร้งว่าตัวเอง เป็นคนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ในช่วงนี้ก็มีรถหรู ที่ไม่เสียภาษี แล้วก็มีการไล่จับกันเนี่ยพอฟังแล้วก็เป็นเป็นเรื่องที่น่าขำมาก เพราะว่า ส่วนมากรถหรูเหล่านี้ก็บางทีก็ก็เป็นรถที่ ย้อมแมวมาแล้ว ทำให้ว่าเออตัวเองนั้นขับรถหรูแต่ทั้งๆที่ ในเบื้องหลังของมันโอ้โหมันมีเรื่องที่ ผิดกฎหมายเอ่ยมีปัญหาต่างๆเอ่ยเอาละเราไม่ต้องอิจฉาคนอื่นนะพี่น้องแต่เพียงแต่บอกว่าอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยใจสุภาพถ่อมตนวันนี้พรุ่งนี้และเมื่อรืนนี้และพวกเราก็จะได้ปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยความสุขในบั้นปลายชีวิตสวัสดีครับพี่น้อง
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng